สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sweet Cat Farm Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ 7 ท่านอนแมวบอกความหมายให้ทุกคนดูกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe แอดฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาคลิปที่เป็นประโยชน์กับทุกคนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับน้องแมว ทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ ต้องเป็นท่าที่คุ้นเคยสำหรับทาสแมวหลายๆคนแน่เลยค่ะ นั่นก็คือท่านอนขดตัวนะคะ ในท่านี้นะคะ น้องแมวจะนอนม้วนตัวขดเป็นวงกลม หัวของน้องนะคะ จะซุกอยู่ตรงพุงนะคะ แล้วใช้หางเนี่ยพันรอบตัวเอง ซึ่งในท่านี้นะคะมักจะพบได้บ่อยในสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ เช่นสุนัขหรือว่าสัตว์ป่านะคะ เพราะท่านี้ทำให้รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และมีความเป็นส่วนตัวค่ะ รวมถึงยังช่วยปกป้องอวัยวะสำคัญอย่างหน้าท้องที่มีความบอบบาง หรือเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของร่างกายเอาไว้ค่ะ แต่ในบางครั้งนะคะ น้องแมวก็จะทำท่านี้เมื่อรู้สึกเจ็บปวดค่ะ หรือว่าเพราะว่าปัญหาสุขภาพบางอย่าง หรือว่ารู้สึกหนาวเกินไปค่ะ ท่านอนต่อไปนะคะ คือท่านอนหงายแผ่หลาค่ะ หรือว่าท่านอนหงายเนี่ยแหละนะคะ เมื่อบริเวณท้องเป็นส่วนที่อ่อนแอที่สุด แล้วก็เป็นส่วนที่น้องแมวทุกตัวเนี่ยห่วงมากๆเลยนะคะ การที่แมวนอนหงายแผ่หลานั้นจึงเป็นท่านอนที่บ่งบอกว่าน้องเนี่ยกำลังรู้สึกสบายใจแล้วก็สบายกายแบบสุดๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบริเวณรอบข้างนั้นปลอดภัย ไม่มีอะไรต้องห่วง รวมถึงทาสยังได้รับการไว้วางใจสูงสุดจากเจ้านายอีกด้วยนะคะ แต่ลักษณะท่าทางการนอนแบบนี้ มักจะพบได้ในแมวบ้านหรือว่าแมวเลี้ยงเป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนแมวจรที่อยู่นอกบ้านเนี่ยยังมีความระแวงแล้วก็ระวังไม่ไว้ใจในสิ่งแวดล้อมค่ะ ท่าต่อไปนะคะทาสแมวหลายๆคนเนี่ยต้องคุ้นเคยแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือท่าแมวกล่องนะคะ หรือว่าการที่แมวเนี่ยลงไปนอนในกล่องนั่นเองค่ะ เมื่อแมวนอนในกล่องหรือว่าพื้นที่เล็กๆแคบๆนะคะ อย่างลิ้นชัก ชาม ตะกร้า อะไรก็ตามที่รู้สึกถึงความพอดีตัวนะคะ นั่นอาจเป็นเพราะว่าแมวเนี่ยพยายามหาที่ที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะกำลังรู้สึกระแวงหรือกังวล เรื่องความปลอดภัยจากสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ เช่นเด็ก หรือว่าสุนัข จึงพยายามหาที่ซ่อน นอกจากนี้ยังมีการทดลองที่ระบุว่าแมวที่มีกล่องเป็นของตัวเองเนี่ยจะมีอาการเครียดลดลง แล้วก็สามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้เร็วค่ะ ท่านอนต่อไปของเจ้าเหมียวนะคะ คือท่าขนมปังก้อนหรือว่าท่าสฟิงค์นั่นเองค่ะ ท่านอนเป็นก้อนๆที่คล้ายขนมปังหรือว่าสฟิงค์นี้นะคะ เจ้าแมวจะเอาเท้ามาซุกไว้ด้านหน้าค่ะ แล้วก็หลับตาหนึ่งหรือว่าสองข้าง เพื่อพักผ่อนสั้นๆ และชาร์จพลังแบบเร่งด่วนค่ะ แถมเจ้าท่านี้นะคะยังช่วยประหยัดพลังงานที่ร่างกายของแมวต้องใช้ในการทำให้ ตัวอุ่นหรือว่าตัวเย็นลงค่ะ ท่านอนน่ารักน่ารักนี้นะคะ จึงเป็นเพียงท่าการพักผ่อนก่อนทำกิจกรรมถัดไปเท่านั้นค่ะ ท่านอนต่อไปนะคะคือท่านอนตะแคงข้างค่ะ เมื่อน้องแมวรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัยหรือว่าสงบนะคะ แมวจะนอนตะแคงข้าง ยืดแขนและขาได้อย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องป้องกันอวัยวะสำคัญอย่างบริเวณหน้าท้องทำให้แมวมีแนวโน้มที่จะหลับสนิทได้ในท่านี้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะคือท่าแมวเหลวค่ะ ว่ากันว่าแมวเป็นของเหลวหรือของไหลที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามรูปทรงของภาชนะนะคะ และสามารถบิดตัวไปมาได้อย่างอิสระ เนื่องจากแมวมีกระดูกมากถึง 230 ชิ้น เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มีกระดูกเพียง 206 ชิ้น โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสันหลังและส่วนหางนะคะ นั่นจึงทำให้แมวสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ดีกว่า และจากความอิสระทางร่างกายนี้นะคะ แมวจึงสามารถนอนและบิดตัวไปมาทำท่าทางแปลกๆได้เสมอเมื่อรู้สึกสบายตัวมากๆค่ะ แต่ทาสแมวเนี่ยห้ามไปจับน้องบิดไปบิดมาเด็ดขาดเลยนะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะก็คือท่ารถไฟแมวค่ะ ท่ารถไฟแมวนะคะ คือการนอนบนพื้นที่แคบๆเล็กๆ อย่างบริเวณแขนเก้าอี้โซฟา ขอบโทรทัศน์ ราวบันได รั้วขอบประตูหรือว่าต้นไม้ค่ะ แล้วก็ห้อยขาบางส่วนหรือทั้งหมดลงนะคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ แมวไม่ได้ตั้งใจจะนอนอย่างจริงจัง เพียงแต่เป็นการขึ้นไปสำรวจหรือว่าชมนกชมไม้ และแอบมองท่าจากที่สูงตามสัญชาตญาณของนักล่าที่คิดว่ายิ่งสูงยิ่งปลอดภัยเท่านั้นเองค่ะ แต่บางครั้งก็ต้องมีงีบหลับ พักผ่อนสายตากันบ้าง นั่นก็ตามพฤติกรรมและสัญชาตญาณทั่วไปของแมวอีกนั่นแหละค่ะ และนี่ก็คือ 7 ท่านอนแมวบอกความหมายที่แอดนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ก่อนจะไปแอดฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ Sweet Cat Farm Channel ด้วยนะคะ วันนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าของ Sweet Cat Farm Channel ด้วยนะคะทุกคน